ราคา ลิงก์สั่งซื้อ สเปค อ่านใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ ผมจะแจ้งไว้เป็นตัวเลข มีลิงก์ให้กดเข้าไปสั่งกันเองด้วยนะครับ ไฟฉายตัวนี้ได้รับการสนับสนุนรีวิวจากช่อง Alger นะครับ James Alger เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่เขาไปด้วย ช่องพี่เขามีอะไรบ้าง ช่องพี่เขาก็จะมี พาท่องเที่ยวนะครับ เชิงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกแนวแบบเยี่ยมชมธรรมชาติแล้วก็หมู่บ้านนะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังนำเข้าแล้วก็จำหน่ายมีดโกนสะบัดหนังด้วย มีดโกนแบบที่เป็น razor razor blade นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ลับมีดอะไรพวกนี้ด้วย ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดดูแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ถ้ามีใครสนใจอุปกรณ์แล้วก็มีดอะไรแนวๆนั้นนะครับ นี่คือ olight olantern Classic Mini ซึ่งผมได้รับนะครับ แล้วก็ได้ยืมมาจากพี่เขานะครับ พี่เขาสั่งซื้อในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็ เป็นไฟฉายโคมตะเกียงแคมปิ้งนะครับ ก็จะบอกไว้ชัดเจนว่าเป็น olight olantern Classic Mini ผมมี Olantern Classic Pro เวอร์ชัน สอง กับ เวอร์ชัน Double A อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ไม่ได้เอามาเทียบให้ดูเพราะว่าทั้งสองตัวนั้นผมให้น้องชายไปใช้แล้วน้องชายผมชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Mini Camping Light with Dual Light Sources ก็คือเป็นไฟฉายโคมตะเกียงสำหรับแคมปิ้งที่มีแหล่งกำเนิดแสง สอง แบบด้วยกัน เดาว่าน่าจะเป็นแสง warm กับแสง white นะครับ แล้วก็ตัว body ของเขาเนี่ยจะมีด้วยกันหลายสีเลยที่ออกมา น่าจะเป็นสี ส้ม สีเขียว สีเบจนะครับ อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันเป็น Antique Bronze นะครับ เป็นสีบรอนซ์ ก็น่าจะเป็นโลหะเลยนะครับ ทำเป็น brush แบบนี้ ความสว่าง สามร้อย lumens นะครับ แล้วก็ runtime นานสุด หกสิบ ชั่วโมง ก็ประมาณประมาณนะครับ ก็ สี่ วัน โดยประมาณ สี่ห้า วันประมาณนะครับ ก็ ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ถือว่าเป็นแสงที่ สิบสอง ห้า หกสิบ นะ ก็ประมาณ สี่ วันนิดๆนะครับ สามสี่ วันประมาณนั้นนะ ไม่รู้ผมคำนวณวันถูกป่ะนะ เขาบอกว่า the vintage copper color resolves aging craftsmanship the uneven color is normal คือเขาบอกว่า แสงจากการไม่ใช่แสง สีจากการผลิตของตัวไอ้ body ที่เป็นรอยขีดๆพวกนี้มันจะมี ผลมาจากการผลิตนะครับ แล้วก็ สีมันไม่เท่าไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่ามันเป็นการผลิตขึ้นมานะครับ แบบ ใช้กรรมวิธีเร่งปฏิกิริยาให้มันเกิด สีที่มันเปลี่ยนไปนะครับ เรามาแกะดูข้างในแท็กเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ O Lantern ซี เอ็ม นะครับ Classic M คือ Mini วี ซี ก็น่าจะเป็น Vintage Copper นะครับ สีทองแดงเก่านั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ scheme สีแบบนี้ก็มีในหลายยี่ห้อที่เขาทำนะ แต่ Olight ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ไม่ได้ทำแค่ไฟฉายถืออย่างเดียวนะ เขาทำ headlamp ทำไฟติดจักรยานนะครับ collaborate กับ Magic Shine มั้ง แล้วก็ตะเกียง Lantern เนี่ยรู้สึก Olight จะมีให้เลือกหลายรุ่นมากเลย นะครับ อีกยี่สองสามยี่ห้อก็พวก Fenix กับ Nitecore ก็ทำออกมาหลายยี่ห้อ Klarus อะไรพวกนี้ด้วย ด้านหลังเป็นรายละเอียดของตัวแสงนะครับ ซึ่งจะบอกไว้ว่าแสงขาว white light มี low กับ high ให้เลือกนะครับ ใช้งานได้ตั้งแต่ช่วง หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมนส์หรือว่า สามร้อย ลูเมนส์ส่วน warm light เนี่ยก็จะมีเบากับแรง high กับ low นะครับ ห้า ลูเมนส์กับ ร้อย ลูเมนส์ส่วน runtime ก็จะละเอียด พวกนี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้ท้ายคลิปใต้ข้างใต้เลยนะ ข้างใต้ไปอ่านเป็นตัวหนังสือได้เลยพร้อมกับลิงก์นะครับ ผมมีโค้ดส่วนลดให้มีลิงก์ให้ซื้อมีราคาบอกด้วย น่าจะ สองสามพัน ได้มั้งตัวนี้นะครับ ราคาเป๊ะๆไปอ่านได้เลย กันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ซึ่งอันนี้ตั้งตากฝนพรำๆได้ โดนละอองน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไร กันกระแทกที่ แปดสิบ เซนนะครับ ศูนย์จุดแปด เมตรเนาะ แล้วก็อัตราการชาร์จกับพลังงานที่มีคือ สิบหกจุดหกห้า วัตต์ต่อชั่วโมง คืออัตราสิ้นเปลือง แบตเตอรี่ built-in สามจุดเจ็ด โวลต์ ความจุแบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ มิลลิแอมป์อาวเนาะ น้ำหนัก สี่ร้อยสิบห้ากรัม หรือ สิบสี่จุดหกสี่ ออนซ์ สี่ร้อย กว่ากรัมก็คือต่ำกว่าครึ่งกิโลนะครับ สำหรับคนที่เป็น camp car หรือว่าไม่ได้แบกเองก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ เพราะว่าเราใส่รถไปเนาะ กล่องจะมาเป็นกล่องกระดาษแข็งสีขาวนะครับ แล้วก็จะมี tag ด้านบนเป็น card info นะครับ บอกว่าปลดล็อกด้วยการหมุนซ้ายขวานะครับ ตามนี้เลยก่อนใช้งานนะ ยกอุปกรณ์ด้านบนขึ้นมาจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ พร้อมกับเป็นช่องใส่กันกระแทกตัวหัวไฟ หัวไฟหรือหัวโคมไฟของเราตรงนี้นะครับ สายแคมป์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะโดนตัวนี้อยู่ไม่น้อยนะ เพราะว่าหน้าตาเขาก็ดูแบบวินเทจคลาสสิกดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยน่าจะมีอ c เซสซอรีอื่นๆมาให้ด้วยนะ ผมขอดึงออกมาก่อนแล้วกันมีไหม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีแค่นี้เลยเป็นกระดาษใส่มากันกระแทก Olight เนี่ยพยายามจะลดส่วนที่เป็นวัสดุที่เป็นอันตรายกับธรรมชาติ พวกโฟมพลาสติกนะ แต่เขาก็ยังมีพลาสติกหุ้มมานิดหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นไบโอพลาสติกหรือว่าเป็น ยู วี degradable หรือเปล่า หรือ biodegradable ไหม คือย่อยสลายในธรรมชาติหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าอนาคต Olight อาจจะทำมาในลักษณะนั้นนะครับผม ก็คือจะตัดเรื่องของเอ่อความเป็นมลภาวะทางธรรมชาติไปนะครับ ในนี้จะมีสาย ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยนะครับ โดยเขาจะให้มาเป็น C ไป C นะครับ ผมไม่แกะมาให้ดูนะ เดี๋ยวผมตอนใช้งานผมก็ใช้ Type C ที่ผมเสียบพลังงานไว้แล้ว สายยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ข้างในแบบนี้ ตัวโคมไฟหรือตัวไฟฉายในซีรีส์นะครับของ Olight เนี่ยก็จะเป็นการผลิตออกมาที่น่าสนใจนะครับ ทั้งการดีไซน์รวมถึงแสงที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ คือตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลดขนาดลงมาจาก Olantern เวอร์ชัน สอง หรือ Olantern Pro เดิมที่มันมีฐานวาง ลองนึกภาพเหมือนตะเกียงแก๊สน้ำมันนะครับ มีฐานวางเงี้ย แล้วก็มีแบตอยู่ตรงฐานแล้วก็วางมันใหญ่นะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่มีฐานแล้ว เขาใช้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในตัวแกนตรงกลางที่เห็นดำๆตรงกลางเนี่ย ก็ดีไซน์ redesign ใหม่ทำให้ขนาดเล็กลง น้ำหนักเบาลงนะครับ แต่ก็ยังมีน้ำหนักอยู่นะ เพราะมัน สี่ร้อย กว่ากรัมอ่ะเนาะ สามารถจะวางลักษณะนี้ได้นะครับ หรือจะเกี่ยวแขวนกับต้นไม้กิ่งไม้ราวต่างๆก็ได้ด้วยนะครับ ส่วนของ body ไฟฉายส่วนมากแล้วจะเป็นโลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงที่เห็นตรงนี้ข้างบนนะครับ เป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นมา แล้วก็ทำสีดำๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้มันดูกลืนแล้วดูเรียบกันกับตัวโครงสร้างกันกระแทก แล้วก็ตัว กันแสงสะท้อนนะครับ เป็นเหมือนเป็น หมวกด้านบนนะครับ ตัว carabiner ด้านบนตรงนี้สามารถจะพับหรือว่าเปิดอ้าออกมาได้ในกรณีที่เราต้องการจะเกี่ยวกับอะไรที่เป็นราวแขวนผ้าในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถจะดันตัว carabiner เข้าไป แล้วก็เกี่ยวเข้าไปหรือห้อยเข็มขัด ห้อยเป้ ห้อยอะไรก็ได้ ห้อยเชือก ห้อย ราวตากผ้าเนี่ยก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วปล่อยมันก็จะดีดกลับเข้ามาแล้วก็ล็อกแน่นหนาเลย หรือจะเป็นการเกี่ยวกับตะปู เกี่ยวกับตะขอหนีบกับนู่นนี่ก็ได้ พับเก็บได้นะครับ ราบแล้วก็แบนไปกับตัวหัวด้านบน ส่วนด้านบนตรงนี้จะมีช่อง ยู เอส บี port ซึ่งเป็นจุกยางปิดกันฝุ่นนะครับ กันละอองน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ตัวนี้ก็คือแบบตากฝนพรำๆได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบลงน้ำเดินแช่น้ำเนี่ยไม่ได้นะครับ ปุ่ม Control เปิดปิดเนี่ยอยู่บริเวณด้านบนทั้งหมดนะครับ เป็นปุ่มแบบ knob หรือว่า dial คือหมุนนะครับ เป็นการหมุน ปรับ แล้วก็ส่วนที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในเจ้าเวอร์ชันมินินี้นี่คือจะมี เขาเรียกเป็นการสั่นนะครับ มีมอเตอร์สั่น แล้วเป็นการบอกด้วยว่าแบตมันมากหรือน้อยนะ เนี่ยผมลองเปิดดูมันสั่นตะกี้นะครับ เนี่ยอืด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 สั่นอยู่นะ พี่ๆอาจจะไม่ได้ยิน ส่วนตรงข้ามมันกับตัว ยู เอส บี port ด้านหลังที่เป็นจุกยางตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะแบตด้วย โดยเขาจะบอกว่าเป็นสีแดง อันนี้เป็นการเตือนให้เราทราบว่าแบตเตอรี่พลังงานลดต่ำลงนะครับ เวลาเราชาร์จก็น่าจะมีไฟขึ้นตรงนี้ด้วย ส่วน หมวกหรือว่าตัวกันแสงสะท้อน glare ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโลหะเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโลหะที่ทำสีมาเป็น copper เก่าๆแบบนี้นะครับ ยึดไว้ด้วยสกรู Torx ฝั่งละ ตัวนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะยึดด้านบน มีแกนโลหะลงมาด้านล่างนะ ตัวนี้จะมี plate นะครับ Olight นะเป็น plate โลหะ ยึดไว้ว่าเป็นยี่ห้อ Olight ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะมีชื่อรุ่นนะครับ olantern Classic Mini นี่ลองซูมให้ดู งานสวยดีนะครับ สวยเลยแหละ คลาสสิกเลย พี่เขาซื้อมาพี่เขาบอกว่าเขาจะ camping พอดีนะครับ ก็เลยพอดีตุลาที่ผ่านมานี้มันมีโปรพอดีพี่เขาเลยจัดไปเลย คิดว่าเดือนพฤศจิกาธันวาจนถึงปีหน้าเนี่ยก็น่าจะมีตัวนี้ ขายวนๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่มีสีนี้แล้วนะครับ อาจจะมีสีอื่นมาใหม่หรือว่าเป็นสีธรรมดาธรรมดา ยังไงก็ลองติดตามแล้วกันนะครับ ไม่พลาดแน่นอน ส่วนตัว housing ข้างในนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นประเภทโพลีคาร์บอเนตหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์นะ แต่ว่าดูก็เหมือนแก้วนะ เพราะมันใส แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่แก้ว เพราะถ้าเป็นแก้วเนี่ยมันอาจจะแตกง่ายนะครับ เวลาตกกระแทกจากที่สูง ซึ่งคำเตือนเขาบอกว่า ศูนย์จุดแปด เมตร คือ แปดสิบ เซนติเมตร แปดสิบ เซนขนาดไหน ก็ประมาณ ประมาณชายโครงประมาณหน้าอกนะครับ หน้าอกของคนที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบอะเนาะ ประมาณประมาณแบบลิ้นปี่ประมาณนั้น ถ้านึกไม่ออกคือ เคาน์เตอร์ครัว เราเราทำล้างจานอะไรประมาณประมาณ เจ็ดสิบ เซนอ่ะคือสูงกว่าเคาน์เตอร์ครัวนิดหน่อยหล่นจากเคาน์เตอร์ครัวประมาณนั้นนะครับ ส่วน แอล อี ดี ที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงให้แสงในตัวนี้จะมีด้วยกัน สาม จุดด้วยกันนะครับ คือด้านบนผนังเลย มองไม่ค่อยเห็นเนาะเหลืองๆข้างบนนะครับ วงแหวนโดนัทด้านข้างนะครับ แต่ว่าชี้ลงข้างล่าง แล้วก็ตัวแกน แอล อี ดี หลักที่หน้าตาเลียนแบบคล้ายๆหลอด incandescent หรือหลอดไส้นะครับ เป็นก้านทั้งหมดนะครับ อยู่ทั้งหมดสี่เอ่อสามด้านด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม ด้าน เป็นก้านออกมา ซึ่งกระจายแสงออกด้านข้าง ส่วนไอ้ตัวนี้กับด้านบนจะพุ่งลงด้านล่างนะครับ ตัวเคสโลหะหรือว่ากรงนี้จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ตัว กระจกตรงนี้กระแทกโดนเวลาตกหรือว่าใช้งานนะครับ เวลาวางเนี้ยโดนก้อนหินโดนอะไรกระแทกก็แตก ฐานด้านล่างตรงนี้จะเป็นเบสแบนๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นพลาสติกเนาะ ยึดตัวโครงเหล็กไว้ด้วยกัน แล้วก็จะมีตุ่มซึ่งวางแล้วมันจะลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ติดพื้น มี tripod socket หรือว่ารูขาตั้งกล้องเราขันกับขาตั้งกล้องนะครับ ขา GoPro หรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่เป็นมาตรฐานนะครับ ทุกยี่ห้อไซส์นี้หมดเลยนะ มีใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ว่าไซส์นี้จะเป็นไซส์มาตรฐาน ไม้ selfie stick ที่เป็นเกลียว หรือว่าขาตั้งกล้อง Manfrotto อะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลย วางบนขาตั้งกล้องหรือ tripod ได้ หรือจะวาง stand alone อย่างนี้ หรือจะเกี่ยวจะห้อย หรือว่าจะวางอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแสงกันแล้วก็ ยู ไอ ครับ ไปดูแสงกันก่อนว่าเป็นยังไงครับผม Olantern Classic Mini นะครับ เปิดแสงส้มแค่นี้ ถ้าผมจะลองเร่งแสง ให้เป็นแสงส้มสว่างที่สุด ก็จะประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดผมเร่งเป็นแสงขาว ก็จะแบบนี้นะครับ ถ้าลองส่องสว่างในห้องนี่คือแสงแรงสุดเลยนะ เป็น white light นะ สว่างทั้งห้องเลยนะครับ ถ้าเป็นแสงส้มล่ะ นี่คือแสงส้มนะครับ แล้วก็ปิด มืดตึ๊บเลย แต่ถ้าลองวางแบบนี้ นี่คือแสงส้มแบบตะเกียง ในในวิดีโอมันจะดูไม่ส้มนะ เพราะว่า white balance กล้องมันเพี้ยนนะครับ ลองดูที่ฉากหลังข้างข้างหลังตรงนู้นก็ได้นะ ว่าเห็นอะไรบ้าง สามร้อยกว่าลูเมนนะครับ สว่างโล่ทั้งห้องเลย เป็นแสงที่ลงมาแล้วกระจายกว้างดีมากๆเลยนะครับ ส่วนแสงส้มก็อุ่นใจดี เวลาปรับเนี่ย ปรับเร็วเลยหมุนด้านบนเนี่ยนะครับ เปลี่ยนได้รวดเร็วมากๆ แสงดีมากนะครับ ทั้งแสงกระจายข้างแล้วก็แสงที่ออกจากด้านบนลงล่างนะครับ การชาร์จคือดึงจุกนี้ออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็เอา ยู เอส บี Type C เสียบเข้าไปเลยนะครับ ในช่องชึก พอเสียบปุ๊บมันจะมีการสั่นนะครับ แล้วไฟสถานะแบตก็จะขึ้นเป็นสีเขียว คือเหมือนจะเต็มแล้วเนี่ย แต่จริงๆมันชาร์จอยู่นะครับ แดงกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเต็ม พอเต็มปุ๊บมันก็จะหยุด แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอะไรแบบนี้ ตัวไฟฉายตอนนี้ยังล็อกอยู่นะครับ ตอนที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยชาร์จปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น automatic unlock ก็คือปลดล็อกอัตโนมัติเลย แล้วเราก็สามารถจะเสียบไปใช้ไปชาร์จไปใช้ไปได้ด้วยนะครับ หมุนสวิตช์แบบนี้นะครับ สะดวกดี คือในกรณีที่แบตมันไม่เก็บไฟแล้ว หรือว่าบางทีอาจจะรู้สึกว่าขี้เกียจจะเปลืองแบตว่ะ แต่ว่าเราอยู่ในบ้านอยากใช้เป็นโคมไฟอ่ะ หัวเตียงอย่างเงี้ยก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะหมุนด้านบนเนี่ย เราเลื่อนปรับแสงปรับความสว่างได้เลย นี่ก็สะดวกดีนะครับ ถ้าชาร์จเสร็จแล้วจะขนย้ายก็ดึงตัวปลั๊กออกแล้วปิดตัวจุกยางให้แน่นแค่นี้นะครับ ไฟฉายปลดล็อกแล้วเมื่อชาร์จนะครับ แต่ถ้าเราจะล็อกก็ได้ด้วยนะครับ ด้วยการหมุนไปกลับสองทีนะครับ แล้วกลับมาแบบนี้ มันจะสั่นให้เราทราบว่าตอนนี้มันล็อกแล้วไฟเป็นสีแดงขึ้นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราหมุนสวิตช์เนี่ย ตอนที่ไฟยังล็อกอยู่ มันจะไม่ทำงานนะครับ ไม่ติดไม่ลั่นเลย ตัวสวิตช์นี้อยู่ด้านบนทำให้ทั้งคนถนัดซ้ายขวาหรือว่ามาจากตรงไหนเราสามารถจะเห็นตัวสวิตช์จากด้านบนแบบนี้ เพราะมันต้องวางแบบนี้อยู่แล้ว หรือไม่ก็แขวนไว้แบบนี้เนาะ ไม่มีใครวางอย่างนี้แน่ๆนะครับ หรือว่าจะวางนะครับ เราสามารถจะ control ด้วยการหมุนนะครับ จากซ้ายไปขวาเป็นการเปิดจากขวาไปซ้ายเป็นการปิด แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรนะครับ บอกให้ชัดเจนว่าหมุนมาทางนี้เปิดปิด สวิตช์มี tactile ที่ดีมากนะครับ แล้วการใช้งานคือไปกลับไปกลับแบบนี้จะเป็นการล็อกนะครับ ตึกตึกอย่างนี้ล็อกไม่ติดแล้วนะครับ เปิดไม่ติดแล้ว จะปลดล็อกก็เหมือนกันนะครับ ก็คือไปกลับไปกลับ ไฟก็จะติดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง ไปกลับเร็วๆอ่ะนะ ล็อกแล้วนะครับ ไม่ติดแล้ว ถ้าปลดล็อกก็เนี่ยไปกลับเร็วๆ คราวนี้เป็นการเปิดคือพอเลยคลิกแรกนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาที่แสงข้างก่อนนะครับ เป็นแสงสีส้มนะครับ กระจายออกด้านข้างติดด้านบนด้วย แล้วเราสามารถจะเร่งความสว่างด้วยการหมุนเลื่อนนะครับ แล้วปุ่มเป็นปุ่มที่น่าประทับใจมากเลยนะ มันแบบเป็นแสงที่อุ่นแล้วก็สบายตามากนะครับ กระจายออกข้าง มีบนลงล่างนิดหน่อยแต่กระจายข้าง แล้วก็ที่ลงล่างคือมันจะอยู่บริเวณแก้วตรงนี้นะครับเราหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยแสงจะเป็นการเพิ่มความสว่างขึ้นจนถึงจุดหนึ่งที่มันชิฟตัวเองนะครับ ไปเป็นแสง white แล้ว นี่คือแรงสุดของแสง warm นะครับ ส้มเนาะ orange แล้วจะเริ่ม white แล้ว มันก็จะสลับการทำงานจากแสงข้างเนี่ยมาเป็นแสงด้านบน ซึ่งเป็น white และเป็น natural white นะครับ แล้วก็เร่งความสว่างได้อีกนะครับ จนถึงสุดมันก็จะเป็นแสงขาวเท่านั้นนะครับ ก็จะมี warm light กับ natural white หรือว่า white light ให้ใช้นะ หมุนกลับก็จะเป็น orange อีกหรือว่า warm light อีกนะครับเนี่ยหมุนแล้วมันจะสั่นด้วยนะ ว่าตอนนี้มันบอกว่าตอนนี้ระบบเปลี่ยนไปเป็นแสง white แล้วนะครับ ลงล่างแล้วนะครับ หมุนกลับก็เป็นแสง warm เดี๋ยวผมจะลองดับไฟให้ดูแล้วกัน นี่คือแสง warm นะครับ แสง warm ระดับต่ำสุดเลยก็จะประมาณนี้ แสงอบอุ่นมากคล้ายๆ แสงจากตะเกียงน้ำมันนะครับ แล้วก็หมุนอีกก็จะสว่างขึ้นนะ จะสังเกตว่าแผ่กระจายออกด้านข้างเยอะมาก แล้วถ้าเกิดผมหมุนไปถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นแสงขาวนวลแล้ว แสงก็จะพุ่งลงล่างแล้ว อันนี้คือแสงพุ่งลงล่างนะครับ เป็น natural white นะครับ natural white white light นะครับ ถ้าผมหมุนไปเป็นแสงข้างก็จะเห็นว่ามีเป็นกรงเป็นรอยอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นความคลาสสิกดีเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ white กับ warm คือส่วนตัวชอบใช้ warm มันจะถึง warm ก่อนเพราะมันเป็นระดับแสงที่เบานะครับ หมุนกลับก็ล็อกนะครับ อันนี้คือถ้าไปโดนปุ่มก็ติดเลย แต่ถ้าต้องการจะล็อกไม่ให้มันลั่นนะครับ ก็ ไปกลับ แล้วมันจะสั่น คราวนี้ก็ล็อกแล้ว หมุนไปก็ไม่ติดแล้วนะครับ จะปลดล็อกก็ไปกลับ ก็ถึงจะใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ไปกลับเร็วๆ ยู ไอ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มี strobe ไม่มีอะไรให้มันซับซ้อนนะครับ แสงก็ สวยงามมาก แล้วก็แสงดีมากๆนะครับ นี่ก็เป็น ไฟฉายโคมตะเกียงนะครับ จาก Olight นะครับ olantern Classic Mini เป็น อ่า Antique Copper หรือว่าเป็นอะไรอะเขาเรียกเป็น Copper รุ่นโบราณโบราณหน้าตาแบบ อย่างนี้หน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามเลย ชอบไหม ถ้าชอบกันก็ไปกดกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเอ่อ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ นี่สวยมากเลยนะครับผม โอเคครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังเจ้าตัวนี้ใน playlist Olight หรือ Hand Free Light ได้เลยนะครับ ไฟฉายโคมตะเกียงแคมปิ้งที่น่าใช้มากตัวหนึ่ง มีระบบล็อกแบบแสงอุ่น แล้วก็แสงเย็นได้ด้วยนะครับ สวิตช์โคตรดี แบต built-in ก็จริง แต่ว่าเสียบชาร์จใช้ไฟตรงได้เลย บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.